คุณเป็นผีคุณตายเป็นแฟนกันเหรอครับ
ครับ
เอ้าแล้ว มันเหตุการณ์มันเป็นยังไงครับทำไมแฟนคุณเหมือนไม่พอใจคุณนะครับ
ก็มึงอะนอกใจกู วันนั้นนะ ผีผู้หญิงมาก็ยังมอง ตอนนี้ก็ไม่รู้สึกอะไรเลย มึงนี่ตายแล้วก็ยังไม่รู้สึก มึงนี่นะ กูจะหลอกมึงไปทุกชาติเลย
เดี๋ยว นี่เป็นผีหรือเป็นลูกเลี้ยงมึงเนี่ย
ก็มึงนอกใจกู แล้วเก็บเสียงกูอีก
เดี๋ยว
คุณผู้หญิงครับคุณผีผู้หญิงตบอย่างเงี้ยมันดูหนวกหูครับพี่เบิร์ดตบแบบเก็บเสียงเขาดูดิ
อย่าตบอย่างนั้นเลยมันดูน่ากลัวมันเพี้ยเพี้ยเพี้ยเห็นแล้วตื่นเต้นนี่เก็บเสียงอย่างนี้นี่ ไม่น่ากลัว
โดนไปทีพูดภาษาอังกฤษได้คำหนึ่งเลย
Yes
No
เฮ้ย อย่าครับคุณผู้หญิงยังไงก็ตายไปแล้วอย่านะครับขอทีเถอะครับ
ไม่กล้าทำหรอก
เอาลูกจับกันเลยดิ
เล่นเลยลูกไม่กล้าหรอก
มันไม่กล้าหรอกนะ
กูกล้า
ทำไม
โอ้ ตบกูเป็นลูกเลี้ยงเลยบ้าเปล่า
อ๋อหนูนึกว่าตบหัวหนูขอโทษค่ะ
อ๋อหัวเหมือนกัน
แต่ว่ากับพี่นุ้ยเขาไม่กล้า
จริงป่ะ
ผีรู้ไงว่าใครเป็นใคร
เฮ้ยไม่เชื่อ
จริง
ไอ้นี่เสนอ
พี่นุ้ยไม่กล้าหรอก
วางไว้วะ
ไม่กล้าหรอก
เฮ้ยพี่อายุเยอะแล้วนะ กล้า
ไม่กล้าค่ะ ไม่กล้าค่ะ
มึงเรียกมาเพื่อให้มันตบกูเนี่ยนะ มึงคุยอะไรผัวเมียมึงคุยกันเอง
เอ้า
แล้วมาทำไมครับเนี่ยเดี๋ยวเราทำสังฆทานไปให้นะ
ติดเหล้าแล้วครับหัวแดงกำเชียว
ตกตึก
ฮะ
ตกตึก
ตึกกี่ชั้นฮะ
5 ชั้น
เฮ้ย
ชั้นแรกไปไง
ชั้นแรกมีขันไม่มีน้ำ
เฮ้ย
อันนั้นมันมุกเข้าส้วม
ที่มาเนี่ยต้องการอะไรครับ
เดี๋ยวเราทำบุญไปให้อย่ามาหลอกมาหลอนเลย
ครับเดี๋ยวเราตรวจน้ำไปให้นะครับ
หิวข้าว
ใช่
เอ้านี่ขนาดตายยังไม่มีเงินกันอีกเหรอเนี่ย
มานั่นแหละไม่เอาเงินลงมา
เอาโมโหอีกแล้วโมโหอีกแล้วไม่เอาเงินลงมา
ก่อนตายทำไมไม่เอาเงินมา
มันลืมหยิบลงมา
หิวข้าว
ไม่มีตังค์ก็โดน
อ๋อหิวข้าวเหรอ
ข้าวครับ
ตายแล้ว
คุณน่าสงสารจังจะตายยังไม่เอาตังค์มาอีกไม่เอาตังค์มันจะซื้อข้าวได้ยังไงเล่า
เพิ่งตายไม่มีใครทำบุญไปให้
เออ
คงจะหิวสิวิญญาณถึงได้เล่ร่อนพเนจรแบบนี้
อ๋อพวกนี้เหรอ
นี่ครับ ผมขายให้ถูกๆเลยนี่ข้าวถ่ายรูปได้ครับ
ข้าวอะไร
ข้าวอะไรอ่ะ
ข้าวกล้องฮะ
ฮะ
ข้าวกล้องหอมมะลิแดงครับพี่
อันนี้ดีกว่าของน้านี่ข้าวกล้องหอมมะลิใหม่ราคาถูกที่สุด
เอา
ไหนไหนก็ตาย
ไม่ใช่ผี
ไม่ใช่ผี
โอ้โหไม่ต้องทำหรอก
ไหนไหนก็ตายไปแล้ว
พูดจะยืดแบบตูมตาม
กินข้าวดีๆดีกว่า นี่คือข้าวไรเบอรี่ 100%
ข้าว ซื้อข้าว
ก็นี่ไงข้าวไรเบอรี่ 100%
ตายแล้วยังจะเล่นอีก
พูดยืด พูดยืดเหรอ
ข้าวไรเบอรี่
ยังจะเล่นอีกจะซื้อข้าวหิวข้าว
ท้าทายมาท้าทายข้าวอร่อย ข้าวอร่อยน่าด
ข้าวอร่อยน่าดู
ู
อร่อยรู้แล้ว
ทำอะไรให้มึง ไม่ไหวอะ